ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับตอนนี้ก็มาถึงวัด ป่าหลักชัยนะครับ ครับก็กำลังเดินทางเข้าไปข้างในวัดนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้าไปข้างในวัดนะครับ ครับนี่นะครับ พี่น้อง ที่มารอรับหลวงตานะครับอยู่ ทางเข้าวัดนะครับ
มาตัดไป ไปเอามาตัด
นี่นะครับจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับคลิปนี้นะครับ ญาติพี่น้องอยู่ละแวกนี้นะครับมาต้อนรับหลวงตานะครับ คนเยอะมากนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็ประมาณ 200 เมตรนะครับ มาถึงวัดนะครับออกจากถนนใหญ่มานะครับ ครับเป็นวัดป่า ครับเป็นวัดป่านะครับ พี่น้อง ครับเอามาถึงแล้วนะครับนี่ ครับ ครับส่วนมากหลวงตาท่านจะพักที่วัดป่านะครับ
รีบรีบอย่าลืมกระเป๋าเลยเนาะ
นะครับบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ หลวงตาก็มาถึงข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังไหว้พระนะครับ
กันก่อนครับกันครับ
หลวงตาท่านออกมาแล้วนะครับ
อาสา ขอกำลังอาสาหน่อยได้ไหมการประชาชนยังไม่ให้เข้าไปนะเดี๋ยวท่านจะไปหาเจ้าวาดให้รอตรงนี้ครับ เอาฟังคำชี้แจงเนาะไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องเข้าไป
ครับนี่นะครับ
ให้รอตรงนี้นะครับ
หลวงตาท่านจะเข้าไปหาเจ้าอาวาสนะครับ ที่นี่เป็น วัดป่านะครับ วัดป่าหลักชัยนะครับ ตอนนี้ หลวงปู่ท่านกำลังจะเดินไปหา พระอาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าหลักชัยนะครับ
เข้าข้างในเข้าข้างใน
ผ้าไตรมีทั้งหมดกี่ผืนสองผืนไม่ใช่เหรอ สองผืนไม่ใช่เหรอ
ประสานให้หน่อยว่าอยู่บนรถคันไหนให้เอามา อยู่ที่ ว่า ผ้าไตรอยู่ในรถอาสาท่านใดให้เอามาที่กุฏิ เจ้าวาดให้หมดนะครับ
สองตู้ รถตู้ที่ตามเจ้าวาด
ทีมงานเราไม่มีใครมานิมนต์ ทีนี้ที่แอด
ไม่เลยท่านทำจิตของท่านอยู่
เอามาที่กุฏิ เจ้าวัดเลยนะครับ
อยู่ข้างศาลา มันมีทั้งหมด3ชุดถึงได้มาชุดเดียว
เห็นตอนนี้ได้มาแค่ชุดเดียวทั้งหมดมันมี3ชุดไม่ใช่เหรอพี่ต๋อง
รถตู้อยู่รถตู้
ผ้าไตรนะผ้าไตรมีชุดเดียว
ชุดเดียว มีชุดเดียว
มีชุดเดียวเพราะว่าผมเป็นคนถือผ้าไตรขึ้นรถ
ใช่ไหมอ๋อมีชุดเดียวโอเค
ชุดเดียวใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเคโอเค
ชุดเดียวกับแบรนด์อีก2ชุด
ที่ฝากเลยนะ เดี๋ยวต้องตามหลวงตานะตาพักมันจะต้องใช้อุปกรณ์ ได้ครับ ได้ครับ ยังอยู่ยังไม่แต่ เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์เรื่องนี้ เดี๋ยวมั่วเคลียร์คนเดียวพอ เคลียร์คนเดียวเนี่ยหลายคนหลายคนการตัดสินใจแต่ละคำพูดมัน ไม่นั่น
ภาษาของภาษายาวกันประชาชนภาษานี่นะครับ ถ่ายรูปให้ดูจำไม่ได้
กี่ภาษาแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้แชร์เข้ามาดู พรุ่งนี้ยังไงต่อนะ
ท่าน
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งกดติดตาม